หนังสือ จากสยามอินเตอร์ กล่อง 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 กรุณาอ่านรายละเอียด เมื่อได้รับสินค้ากรุณาถ่ายวิดีโอก่อนแกะ แต่อันนี้อยู่ข้างในนะครับ แกะมาแล้ว หาก ได้แกะสินค้าไม่ถ่ายวิดีโอ ทางร้านไม่รับเคลมนะจ๊ะ อ้าว เปิดมาแล้วดู กลวงนะครับ ตรงนี้ไม่มีอะไร แพ็คไว้ แพ็ค bubble มานะครับ ดู มาเปิดดูกันเถอะ จะเกิดผล เขาบอกต้องถ่ายให้ชัด ถ่ายไม่ชัดไม่รับเคลม ชัดไหมวะ เปิดไฟเพิ่มมาแล้ว 18ก็เขามีรอยขีดอะไรเขาบอกมาแล้ว20 26 22 17 8 1อ่ะก็เดี๋ยวดูเรียงกัน เล่มหนึ่ง นะครับ ก็ซีลมาดีนะฮะ จะพูดทำไม เล่มหนึ่ง แล้วก็มา มาเล่ม20เลย ก็มุมยู่นิดนึงแต่ไม่ซีเรียสนะ คราวนี้ ถ้าจะต้องเคลมข้างในเนี่ย ก็คงต้องแล้วแต่ดวงนะ คือมันจะมีบางครั้งเนี่ยหน้ามันหาย พิมพ์เบี้ยวพิมพ์อะไรเนี่ยก็ต้องไปเคลมนะแต่อันเนี้ยเราซื้อ แบบเขามาร์กไว้แล้วว่าบอกเป็นสินค้ามีตำหนินะ ก็ ไม่เป็นไร ถือว่า ถ้าส่งมาแล้วหนังสือไม่บุบผมรับได้นะครับ 17 ก็ จริงๆไม่น่าขีด ไม่รู้จะขีดทำไม 18 สงสัยกลัวเอาไปขายต่อ 20 22 26อ่ะยัง ดู22ก่อน ตรงนี้ก็ยู่นิดนึง มุม ยู่นิดนึง แต่อันนี้เขาคงไม่รับเปลี่ยนนะ ก็26เล่มสุดท้ายปึ๊บปึ๊บ อ่ะจบเซตแรก ไปวางไว้ ที่ไหนที่หนึ่ง กล่องที่สอง โอ้หนักชิบหาย แม่ง โอ้เอาดูกล่องดูกล่อง กล่องกล่อง กล่อง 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 แต่หนักนะอันนี้น่าจะ บุกเยอะเพราะว่า ส่งมาแม่งก็โยนเลยปึ้ง โอ้จะใส่มาเต็มกล่องนะฮะอันนี้ก็เป็นบินนะครับ 2,000 เต็มกล่องดูเอง ชู อันนี้ไม่สามารถหยิบออกมาได้นะครับเพราะว่า มันหนักต้องหยิบออกมาทีละเล่ม เล่ม15ก่อน ก็ผมจะดูทีละมุมนะฮะก็จะใช้เวลานานนิดหนึ่งนะคลิปนี้15ก็จะยับตรงนี้นิดนึงนะ เล่ม9ส่วนใหญ่มันอยู่มุมพอดีไงแล้วมันโยน เนี่ย มุมตรงนี้ก็ยุบเห็นไหม ก็คือมันโยนมันก็ยุบนะหนังสือก็เลย ยุบนะเล่ม15เล่มรองลงมาก็วางแนวนี้ใช่ไหม ก็ไม่ยุบเพราะว่า15มันรับไปแล้ว นะ ด้านในก็จะไม่ยุบไม่พัง24อ่ะ24มันวางอีกฝั่งหนึ่ง แต่24ก็ยุบนิดหนึ่งตรงนี้ก็ยุบมุมเพราะว่ามันอยู่ฝั่งมุมข้างนอกมุมซ้าย แต่ถ้าอย่างนี้ราคาลดอย่างนี้ก็โอเคไม่ซีเรียส แล้วก็25นะฮะเล่มนี้25อันนี้ยับมุมในอย่างนี้แปลว่ายับมาจากสำนักพิมพ์นะฮะ24 25อ่ะเรียงสักหน่อย24 25 26 12 12ก็ ปึ๊บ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 12ดีเลย ก็เล่ม4 1 2 3 4 2 3 4เล่ม4 9 12 15 11กับ10จริงก็คนจะใส่เรียงมาหน่อยนะ จะพูดอะไรมากก็ไม่ได้นะ9 10 11 12 14 15 16ไหนมาดู14โอ้14ปกสวยไปสีเขียว14 14แล้วก็15แล้วก็16นะ16ปกฟ้า9กับ เล่ม5มาดู19 4 1 2 3 4ก็ดู6มุมครับ6ด้าน6ด้าน4มุม เล่ม19 19ยังไม่มีที่วาง เล่ม5โอ้ยเล่ม5ก็ปกสีแดงสวย2 3โอ้เล่ม5นี่สภาพดีสุดแล้วมั้งเนี่ยตั้งแต่จับมา ไม่บุบไม่ช้ำ ไม่มีรอยบุบเลย <laughs> เล่ม5เล่ม3กับเล่ม6ปึ้ง3ก็ โอ้ถ้าอยู่ในในยังไม่บุบเว้ย อันนี้อยู่ในในหมดเลย3แล้วก็เล่ม6แต่ว่าส่งมาไม่ หนังสือดีแต่แพ็คมาไม่ค่อยดีนะเพราะว่าขนส่งมีปัญหา ก็ต้องทำใจนะ เดี๋ยวหยิบมาให้ เล่ม2นี่ดูแน่นๆนะดูดีอยู่2แล้วก็23 23ก็ดูดี เล่ม1อยู่นี่เอง เล่ม8เล่ม8ก็โอเค เล่ม13 34 2เล่มสุดท้ายเล่ม21นะ คนใส่ก็คงเหนื่อยนะเพราะว่าต้องแพ็คแล้วห่อใส่เข้าไป เล่ม7เล่ม7ก็อยู่ล่างสุดนะฮะ ก็บุบนิดนึงนิดเดียว นะฮะ ก็ถ้าบุบนี้ก็รับได้รับได้นะ ไม่ก็ไม่อยากรับ เพราะว่าอย่างนี้เราไปเคลมเขาเขาก็จะอาจจะงงแงงงแงงกลับมานะว่ามันอย่างโน้นอย่างนี้นะ อ่ะ21นะโอเค24ดูไปยังวะ ดูแล้ว5เดี๋ยวเรียงก่อน22 23 21 20 20 21 22 23 24 25 26ก็17 18 19 13 14 15 16เดี๋ยวกล่องลงมาเรียงให้เห็น ฮึบ 19แล้วก็20 21 22 23 24 25 26 13มันก็ต้องเป็น12 2แล้วก็11 10 9 8 7มาเรียง เฮ้ย7 8 9 10 11 12 1 2 3 4 5 6ก็ถือว่า ราคา ดีเพราะว่า หมดเนี่ย 2,000 บาท นะฮะ26 เล่ม ปกมือหนึ่ง 375นะฮะแต่ซื้อจริงก็ลดประมาณ 15% มั้งแล้วก็ ไม่ถึงอะไม่ถึง 375 300นะแต่ตอนนี้ก็เฉลี่ยตกเล่มละไม่รู้หาเอาเอง ก็ครบนะครับ ดีครับชอบ โอเคบ๊ายบาย